พระเอกเนื้อหอมเพชรล้อมและน้องรถเบนซ์และก็น้องโนเกีย
นี่คือฝูงม้าป่า อันนี้ปู่ม้าครับ พาหลานวิ่งเล่นภายในป่าหาอาหาร
ขอบคุณเจ้าภาพในคืนวันนี้นะครับคุณตารันนะครับนางสาวนุสราลำไย ที่ได้บนนะครับ ศาลเจ้าพ่อต้นตะโก ให้เกี่ยวกับศรรามน้ำเพชรมาแสดง คืนนี้ศรรามน้ำเพชรแสดงอยู่ที่ใกล้วัดตลาดใต้ตำบลบางขยงอำเภอเมืองจังหวัดปทุม รางวัลของใครจ้ารางวัล
ฝากม้าตัวน้อยๆเอาไว้ ให้กับพี่น้องทุกๆสถานที่ด้วย น้องโนเกีย และพระเอกเพชรร้อมอเนกลาภ และก็ดาวร้ายยอดกตัญญูไอ้หนูลูกแม่พงพัฒน์ลูกท่าเรือครับ
สำหรับพี่น้องทางอำเภอดำเนินสะดวกนะครับจังหวัดราชบุรีคืนวันที่ 10 พบกันที่วัดอุบล และ 13 มีนานี้นะครับวัดโบสถ์ดอนพรหมพี่น้องชาวจังหวัดนนทบุรีพบกันนะครับ
ไอ้ม้าตัวใหญ่ขาถัดไม่ค่อยไปแล้ว สงสัยจะเหนื่อย ฮิ
รางวัลหน้าเวทีด้วยนะจ๊ะรางวัลเลยตัวเล็กรับรางวัล น้องรถเบนซ์ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
รางวัลมาอีกแล้วครับไอ้โนเกีย เพชรล้อมรับรางวัลหน่อยหนูขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับมอบรางวัลให้กับพงษ์พัฒน์
ที่มีรางวัลให้กับ ม้า พงพัฒน์ลูกท่าเรือ ฮิฮิ ฮิเชื่อ
และแล้วฝูงม้าป่าก็มุ่งหน้ากันต่อไปนะครับ ส่วนทางด้านราชบุตรขวัญชัย ได้พาพระราชธิดานามว่าเพชรราร่วมเดินทางฝันเมืองไม่มีคู่เด้ครับ
ลูก
เลยต้องอยู่คนเดียวต่อไป
เพชรลา เหนื่อยหรือเปล่า
ถ้าอย่างนั้นหม่อมฉันขอพักอยู่ที่นี่ก่อนก็ได้ไหมเพคะ
ได้เลยอีกไม่นานแล้ว
ขวัญชัย เพื่อนเดี๋ยว เราแยกทางเลยก็ได้นะ
ไปไหนแล้วอยู่ด้วยกันก่อนสิ
เกรงใจอ่ะ
รอก่อน
โอ้ยเฮ้ย
รางวัลหน้าเวทีของใครด้วยจ้า
เดี๋ยว ขวัญหมาตัวเล็กอ่ะ
ขอบคุณนะครับ
ทำใหม่สิ ทำใหม่สิ
ตุ๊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 
แม่
มาสายตูดด้วย
เฮ้ย ขอบคุณนะครับหนูขอบคุณกันด้วยลูก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ แล้วครับขอบคุณนะครับหนูสายตูโชว์หน่อยครับ
เร็ว
เราชอบตัวนี้อ่ะ
พี่
เอา
เสด็จพี่เห็นหรือเปล่าเพคะ
โอ้ บันท้ายดีจังเลย
เห็นพี่เห็น
เสด็จพี่ ผมฉันชอบม้าป่าตัวนั้นจังเลยเพคะ
ขอบคุณนะครับ
พิชลา เจ้าชอบม้าตัวนั้นเหรอ
เพคะเสด็จพี่ เสด็จพี่จะว่าอะไรหม่อมฉันไหมเพคะหากแม้ว่าหม่อมฉันน่ะอยากได้ม้าป่าตัวนั้นเพคะ
พิชลาเดี๋ยวก่อนม้าป่าน่ะ เห็นไหมเขามีลูกด้วยถ้าไปพากจากลูกเขามาจะทำยังไงแล้วที่สำคัญที่สุดเลยม้าพวกนี้นะยังไม่ได้รับการฝึกฝนมา
พี่
ม้าของพี่ในวังน่ะก็มีอยู่ถ้าอยากได้ไปเลือกขี่ได้ตามใจชอบเลยนะ
พี่แต่ม้าในวังน่ะหม่อมฉันก็มีเหมือนกันแต่หม่อมฉันอยากได้ตัวนี้นะเพคะ
แต่ว่าม้าในวังพี่น่ะฝึกเอาไว้แล้วตัวนี้ยังไม่ได้ฝึกเลย
นี่
เสด็จพี่
เพชรรา เจ้าอยากได้ม้าป่าตัวนี้เหรอ
ใช่เพคะ
ขวัญชัยไม่ไปจับ
ก็ม้าตัวนี้เป็นม้าป่ายังไม่ได้ฝึกไปจับก็คงจะยากแล้วจับไปก็ต้องไปฝึกอีกมันเสียเวลา
แล้วบอกว่า
ไปเดินทางกันดีกว่า
น้องอยากได้อะไรก็จะหาให้เอางี้ถ้าขวัญชัยไม่จับนะเดี๋ยวพี่ขวัญเมืองไปจับให้ก็ได้
เสด็จพี่
เดี๋ยวก่อนขวัญเมือง แกอีกแค่ม้าตัวเดียวทำไมเราจะจับให้ไม่ได้เดี๋ยวเราทำเองเพื่อนอยู่นี่แหละไม่ต้องหรอก
จริงๆนะเพคะ
เพชรลาไป พี่จับให้
จริงนะเพคะงั้นรีบไปเถอะเพคะ
นี่มึงหึงกูไงเนี่ย อะไรวะจะช่วยจับม้าซะหน่อย
และแล้วราชบุตรขวัญชัย ก็ ไปดักหน้าม้าป่าครับ เพราะเป็นความต้องการ ของพระราชธิดานามว่าเพชรรา
เจ้าม้าเดี๋ยว เพชรลา
เพคะ
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่เพคะ
เดี๋ยวพี่จะจับให้แต่ว่าเพชรลาน่ะไปยืนรอตรงนู้นก่อน
แล้วหม่อมฉันจะรอนะเพคะเจ้าพี่
ขวัญเมือง
ว่าไงเพื่อน
ฝากดูเพชรลาด้วยนะ
โอ้ไม่ต้องเป็นห่วงที่จัดการให้
ฝากหน่อยระวังด้วย
ระวังตัวนะจ๊ะน้อง
ขวัญเมืองเดี๋ยวโอ้ยทำไมต้องใกล้ขนาดนั้นล่ะ
อ้าว
ห่างหน่อยก็ได้
เป็นอะไรเนี่ย
ไม่ได้อย่าไปใกล้เลย
ก็บอกให้ดูแลก็ดูแลไง
ไม่ต้องดูแลใกล้ขนาดนั้นหรอก
ก็เข้าใกล้ก็ไม่ได้อีก
ไม่ต้องเลย
อะไรวะ
ดูแลก็ดูแลห่างก็ได้ปะโถเอ้ย
พี่ม้า
เอาไอ้มา
อ้าว
เฮ้ย โอ้โห ไปเลย หมูไม่รู้จะห้ามใครเลยระแวงตายเลยทีนี้ ทีหลังไม่ต้องเกิดมาสวยเลย ยืนตรงนี้
มันยากนะเพคะเจ้าพี่
ดูแลไม่ต้องเลย ไอ้ม้าตัวนี้ไว้ใจไม่ได้ ตัวนี้ใช่ไหม
เพคะเจ้าพี่
เดี๋ยวพี่จะจับให้นะ เอ้ย ข้านั้นขวัญชัย ผู้เรื่องวิชา เห็น หมาป่าเหาะยางอยู่ ตรงหน้า จะจับให้ นวลน้อง เพชรลาง
จับให้ได้นะเพคะ
เจ้า มา
สบายมาก
ป่าอย่าด่วนนี้ ไป ข้างใน
ระวังตัวด้วยนะเพื่อน ไม่ต้องห่วงเพื่อนพี่เก่งอยู่แล้วขวัญชัยเดี๋ยวก็จับได้
ได้ไหมคะ หม่อมฉันเชื่อแน่ไหมคะ
แล้วม้าตัวนี้สวยซะด้วย
พี่ม้า มาอยู่กับหญิงนะจ๊ะ
สำหรับ ยอดผ้าป่าเมื่อสักครู่นี้นะครับได้ 6,920 บาทครับ อนุโมทนากับทุกท่านด้วยนะครับ
พี่ม้า มาอยู่กับหญิงเถอะนะ
ระวังนะเพื่อน
จับให้ได้นะเบคะ
ดูได้ว่า
โอ้ย
เจ้าพี่
โอ้โห
ระวังนะเบคะ
ต้องหาผู้หญิงมาล่อถึงจะจับได้ครับ
เจ้าม้า โดนแล้วนี่ถ้าเป็นพี่จับมาแป๊บเดียว
จริงเหรอ
พี่ได้แล้ว
เสด็จพี่
ชมบทบาทจากพระเอกตกเป็นข่าวน้องแอค ดาวร้ายพงพัฒน์คืนนี้รับบทเป็นฮีเป็นม้าครับร้องฮีอย่างเดียวนี่
ระวังด้วยนะ
พร้อมด้วยน้องปาร์คเอกน้องฝ้าย
มา
พี่ม้า
ระวังตัวนะเพื่อน
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรนะครับยุพราชมาทอง คุณจรัญคุณนุชราเป็นเจ้าภาพ
เสด็จพี่
ไม่สามารถที่จะจับได้ สร้างความเสียใจกับเพชรลา
เสด็จพี่
โกรธครับนี่
เพชรลา
ทำไมล่ะเพคะเจ้าพี่
เจ้าตบหน้าพี่ทำไมพี่อายขวัญเมืองเขานะ
ทำไมแค่นี้ เจ้าพี่ถึงทำให้หม่อมฉันไม่ได้
เพชรลา
เจ้าพี่สัญญากับหม่อมฉันเอาไว้ ไม่ว่าหม่อมฉันต้องการสิ่งใด เจ้าพี่จะหามาให้หม่อมฉัน เว้นไม้แต่ดาวกับเดือนแต่แค่นี้เจ้าพี่ก็ทำให้หม่อมฉันไม่ได้
เพชรลา
หม่อมฉันผิดหวังในตัวเสด็จพี่ที่สุดเลย ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น หม่อมฉันไม่อยากได้ยินคำแก้ตัวอีกแล้ว ถ้าเจ้าพี่ จับม้าป่าตัวนี้ให้หม่อมฉันไม่ได้ หม่อมฉันเพชรลาคนนี้ จะขอไปจับม้าตัวนี้เอง
เพชรลาเจ้าไปไม่ได้เดี๋ยว
พยายามห้ามแต่นางไม่เชื่อ
ทุกคนอีกแล้ว
เอาเฮ้
ไม่เห็นไม่เห็น เฮ้ยเอา
เพชรลาเดี๋ยว
แล้วจะไปไหนอะ วัดชัย
ส่วนทางด้านขวัญเมืองก็ไม่อยากข้องเกี่ยว
เฮ้ย วัดชัย
เห็นว่าเป็นเรื่อง ของขวัญใจกับเพชรรา แต่ด้วยความเป็นห่วงก็พยายามวิ่งตามไปดูครับท่านผู้ชมที่เคารพ